สวัสดีค่ะ มาเรามาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้ไพ่เล่าเรื่องจะเป็นเรื่องราวของใครนะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ นึกถึงคนที่คุณอยากรู้เรื่องราวของเขาแล้วกันนะ สามเหรียญลงในฝั่งของเขานะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเนี่ย เวลานี้เหมือนกำลังจะมี ถ้ามันเป็นด้านการงานมันคือ อยากจะมี partner ใหม่เข้ามาไหม มีหุ้นส่วนอะไรเข้ามาดีลในชีวิตเพิ่มเติมหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะ การขยับขยายงาน การมี partner หุ้นส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามา ในงานของเขาที่ทำอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวลองดูไพ่ขยายต่อไปเรื่อยๆเนาะ แล้วยังไงต่อคะ The World เกิดขึ้นลงในฝั่งของเพื่อน ในขณะที่เขากำลัง create งานใหม่ๆนะ มีการวางแผนงานใหม่ๆ แต่คุณนั้นน่ะ ชีวิตของคุณน่ะ ตอนนี้มันเติมเต็มสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีความเพียบพร้อมเลย ทั้งในด้านการเงินการงานนะคะ ในด้านของการใช้ชีวิตนะ The World ชน The World ไม่มีอะไรจะสมบูรณ์ไปมากกว่านี้ละ คือชีวิตของเพื่อนมันถึงปลายทางแล้วค่ะ มาถึงเส้นชัยแล้ว อาจจะเรียกได้ว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการตัวเองตอนนี้ก็คืออยู่ตัว แล้วก็สามารถที่จะเรียกได้ว่ามีจังหวะที่ชีวิตพอจะอยู่นิ่งได้บ้าง เพราะว่าอาจจะมีจังหวะที่นิ่งได้ เพราะมันมีเม็ดเงินไหลไปตลอดในลักษณะนั้นนะ มันมี passive income เกิดขึ้นในฝั่งของคุณ คุณจะสามารถใช้ชีวิตชิลได้เป็นบางช่วงนะ แต่ว่า คือสิ่งที่เขามองมาหาคุณน่ะ พลังงานของคุณน่ะมันเพียบพร้อมแล้วค่ะ มันอยู่ในจุดอิ่มตัวและจุดพร้อมทุกอย่างแล้ว แต่ของเขานั้นสิเหมือนกับกำลังจะเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆเลย จริงด้วยค่ะ คนคนนี้เป็นคนคิดใหญ่ใฝ่สูงค่ะ เวลาคิดอะไรเขาคิดทำอะไรเนี่ย คิดการใหญ่เสมอนะ ถามว่าในอดีตเขาเคยล้มไหมกับในด้านของกระบวนการทางความคิดของเขา งานล้มไหมหรือเคยมีอะไรที่แบบว่า ไม่ได้เป็นไปตามนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาเคยถูกคนอื่นเอารัดเอาเปรียบเขา ซึ่งคนที่เอารัดเอาเปรียบเขาเป็นคนประเภทเดียวกันกับเขาไหม แม่หมอก็ต้องบอกว่า เขาเคยค่ะ เขาเคยเจอในพลังงานแบบลักษณะนั้นเช่นกัน แต่มันเหมือนกับว่า ชีวิตของเขาถ้าล้มแล้วมันคือพับไม่ได้ไงเพื่อน ยังไงซะชีวิตเขาก็ต้องก้าวต่อ เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยเป็นไปได้ไหมว่า 1 เขาอาจจะเปลี่ยนสายงาน 2 ถ้าเกิดเขาทำงานเดิมอาจจะมีการขยับขยายให้มันดูกว้างขึ้น หรือถ้าเกิดเขาทำงานส่วนตัวก็เหมือนมีสาขาเพิ่มขึ้น อะไรแบบนี้นะคะ เมื่อเวลาที่เขาทำอะไรเสร็จต่างๆแล้วในด้านการงานของเขาที่เขากำลังเริ่มต้นลงทุนหรือทำอะไรใหม่ในช่วงเวลานี้ คนคนนี้มีโอกาสค่ะที่จะทำอะไรบางอย่างที่เพื่อนคิดไม่ถึงนะ อาจจะเป็นในลักษณะของการที่กลับมาพบกับคุณแบบในลักษณะที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นในลักษณะที่ถึงพวกคุณจะเคยมีการปิดกั้นกันในอดีต แต่ว่าคุณเห็นไหมว่าไม้มันมีใบไม้ผลิออกมา เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี้ยสำหรับเขาเขาก็คาดหวังให้มันเติบโต อะไรที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ เขาก็อยากให้มันทำให้มันเป็นไปได้ มันจะเกิดขึ้นแบบคุณไม่ทันตั้งตัวแบบนี้นะที่เขารู้สึก ตอนนี้เขาค่อนข้างเครียดเรื่องคุณเยอะค่ะ คือนอกเหนือจากเรื่องของการทำงานแล้วพอเวลาที่เขาได้อยู่ตัวคนเดียวเมื่อไหร่คนคนนี้นะ จะคิดเรื่องของคุณค่อนข้างที่จะเยอะมาก คิดว่าจะทำยังไงที่จะได้กลับมา สานสัมพันธ์กันอีกครั้ง คิดว่าเขาจะทำยังไงกับทุกสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ เขาอาจจะเคยทำอะไรกับคุณในอดีตไว้มากมายใช่ไหม ในเรื่องของการที่สร้างรอยบาดแผลซึ่งกันและกันนะคะ นะ เนี่ย The Magician ลงในฝั่งของเขา เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกแล้วว่า ค่ะ ขอยืนยันอีกครั้งขยายซึ่งกันและกันเลย เขามีโอกาสที่จะทำอะไรบางอย่างที่คุณคิดไม่ถึงเลยอะ มันคือเมจิกอะเพื่อนนึกออกไหม ความหมายก็คือเหมือนกับว่า คุณอาจจะมีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงกันและกันได้ และเขาเองอะเขาเป็นคนที่มีการจัดการปัญหาของเขาเก่งจริงๆนะ คนคนนี้รอบด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่หมอว่าเขาว่าเริ่มคิดออกหรือเขามีทางออกหรือมีแผนอยู่ในหัวของเขาละ ว่าเขาคิดจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ ที่แม่หมอเห็นคือเขามองคุณดีมาก คุณสมบูรณ์มาก และเขามองว่าคุณน่ะเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขาเลยนะ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาคิดคือเขาอยากจะกลับเข้ามาหาในชีวิตของคุณน่ะ เพราะว่ามันคือการวางแผนน่ะ มันคือการวางแผนของเขา แล้วมันมองว่าชีวิตของเขาได้ถูกเติมเต็มอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ก้าวไม้เท้าเกิดขึ้น คุณมีการปิดกั้นการสื่อสารกันจริงๆด้วยนะ ไม่คุณก็เขา หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่ต่างคนต่างปิดกั้น ถ้าเขาปิดกั้นคุณก่อน สิ่งที่แม่หมอเห็นคือเขาจะเป็นคนปลดบล็อกก่อนนะ เพราะเนี่ยเขาถอดไม้ออกมาเผยอแอบมองเห็นไหม นั่นก็เหมือนกับว่า เป็นการที่เหมือนกับเขายังส่องคุณภายนอกอาจจะทำเป็นว่าฉันปิดกั้น ฉันไม่เห็น ฉันไม่รับรู้ แต่จริงๆแล้วนั้นเผยอดูทุกช็อต อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนนึกออกป่ะ แต่พอดูเสร็จรับรู้เสร็จ ก็กลับไปห้อยหัวเจ็บปวดอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเหมือนเดิม แล้วก็กดปิดกั้นเหมือนเดิม เป็นลักษณะนั้นไหม เขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ แต่แม่หมอว่าวันนี้มันเป็นแบบนั้นนะ พลังงานของเขา ถ้าอย่างนั้นจะปลดล็อก จะบล็อกทำไมเนี่ย เดี๋ยวปลด เดี๋ยวบล็อกเนาะ แต่เขาทำแบบนั้น ตอนนี้ปัญหาของเขามันเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นอาจจะเป็นในด้านของการงานการเงินของเขาเนี่ยแหละนะคะ ที่มันอาจจะเคยเสียหายไปในอดีต แล้วมันเป็นในลักษณะที่ว่าพอมันเสียหายไปเขาก็กำลังสร้างงานอะไรของเขาขึ้นมาใหม่อีกชิ้นหนึ่ง โดยอาจจะมีการที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ คือหมายถึงมี dealer เข้ามาไหม มี partner เข้ามาร่วมด้วยหรือเปล่าในงานนี้ เพราะเขาคาดหวังเพียงว่าลำพังแรงของเขานั้นน่ะคนเดียวอาจจะไม่พอ อาจจะต้องมีหุ้นส่วนในการช่วยด้วยไหม เขาถึงจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ และเขาตั้งใจที่จะก้าวผ่าน อุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ มันเป็นในลักษณะของการที่ว่า มันเหมือนเป็นเฮือกสุดท้ายของเขาก็ได้นะ เวลานี้เขาอาจจะมีในลักษณะของการเงินการทองที่มีปัญหาด้วยหนี้สินนะ อะไรแบบเนี้ย พยายามหางานพยายามเปิดเส้นทางชีวิตตัวเองเพื่อหวังว่าจะให้ตัวเองอะหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้สักทีนะ หลุดพ้นมาสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือเขาอยากกลับมาหาคุณในความสัมพันธ์นี้แหละนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะในวันที่เขาเคลียร์พลังงานทุกอย่างในชีวิตของเขาหมดแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่อะไรค่ะ มันเกิดจากความมักใหญ่ใฝ่สูงของเขาเองในอดีต แล้วมันเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยในอดีตนะคะ ที่เขาอาจจะมีในเรื่องของการดึงคนนั้นดึงคนนี้เข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ที่มันมากจนเกินไปนะ แต่พลังงานของคุณสวยงามค่ะ จบแค่2ใบเลยพลังงานของคุณคือคุณเป็น The World นั่นเองนะคะ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนั่นเอง พลังงานของคุณนั้นไม่มีการเคลื่อนที่ มันเป็นพลังงานแห่งการที่แทบจะไม่ต้องต่อสู้อะไรเยอะแยะแล้วเพราะอยู่ตัว คุณสามารถพักผ่อนได้ด้วยซ้ำ แล้วให้ passive income ของคุณทำงานไปบ้าง แต่ว่าทิ้งอย่างนั้นก็คงไม่ได้ตลอดนะเพื่อน แต่ว่าอาจทิ้งพอให้เราได้พักผ่อนคุณทำได้ไหม ชีวิตคุณตอนนี้คุณทำได้แล้ว คุณอยู่เฉยๆคุณก็มีเงินเข้าประมาณแบบนี้นะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเทพคติบ้างนะคะ ว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ พระอังคารเกิดขึ้นเป็นตัวที่บ่งบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรต้องทำให้ได้นะคะ พระอังคารท่านเป็นเทพนักรบค่ะ มุทะลุดุดัน แล้วก็เป็นคนที่ จะเอาอะไรก็ต้องเอาให้ได้ เป็นคนชอบเอาชนะและอีโก้สูงมาก เขาจะไม่ฟังใครเลย นั่นคือตัวตนของเขาในอดีตไหมคะ และด้วยตัวตนของเขาในลักษณะที่เป็นแบบนี้ไหม มันเลยเหมือนกับว่าทำให้มันนำปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตของเขาในอดีตอะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของเรื่องของความสัมพันธ์ หรือเรื่องของการที่เขามั่นใจในตัวเองมากเกินไปจนเรียกได้ว่าใครห้ามปรามอะไรคือไม่ฟังไหม ด้วยความที่เขาเป็นคนที่คิดใหญ่แล้วก็มักใหญ่ใฝ่สูงหรือเปล่า เลยทำให้ทุกๆอย่างพัง เวลาเนี้ยการสอดส่องฟ้าของเขามีนะคะ ทุกครั้งที่เวลาเขาส่องคุณเขาต้องไปห้อยหัวต่องแต่งคิดมากเครียดอยู่แบบนี้ในพื้นที่ของเขา เพราะเขาก็เห็นนะว่ามีคนเข้ามากอลอกกอติกในพลังงานคุณ มีคนใหม่ๆเข้ามาในพลังงานชีวิตของเพื่อนนั่นเองนะ เขามองเขาก็หึงเขาก็หวง ทุกครั้งที่เขามองเขาให้ความรู้สึกเลยว่าเหมือนชีวิตของเขามันเหมือนโดนมนต์สะกดต้องมนต์สะกดยังไงบอกไม่ถูก เห็นแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าทุกๆการย่างก้าวทุกๆการขยับของคุณ มันดู สะกดจิตสะกดใจเขาไปหมดอะแล้วเหมือนกับ เรียกได้ว่ามาตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ค่ะ หลังจากที่มันเป็นพลังงานที่มันเคยถูกปิดกั้นถูกตัดกันไปเกิน 9 เดือนขึ้นไปแล้วสำหรับพลังงานในวันนี้นะคะ The Lover ลงในฝั่งของเขาจริงด้วยค่ะ มันเป็นในลักษณะที่ว่าตอนนี้เขาหลงคุณนะ แล้วก็เหมือนกับว่าพอหันกลับมามองพลังงานของคุณน่ะ ทำไมพลังงานคุณดี พลังงานคุณสมบูรณ์แบบนี้ แล้วกลายเป็นว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครอีกเลย และโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาอะ ที่เขา hurt ก็คือตรงนี้แหละว่า ทำไมวันที่ไม่มีเขาพลังงานคุณถึงดีขึ้น มีคนเข้าหาคุณเยอะขึ้น แล้ว มันเป็นพลังงานที่เขารู้สึกเลยว่าเหมือนชีวิตของเขามันดูด้อยค่ากับคุณวันนี้ไปแล้วนะคะ พระจันทร์เกิดขึ้น เรียกได้ว่าคุณทั้งสองคนน่ะมีเซนส์สัมผัสรู้ซึ่งกันและกันจริงๆ อีกความหมายหนึ่งอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าวันนี้มีใครดิ่งถึงกันไหมคะ อยู่ๆก็รู้สึกดิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ พระจันทร์มันทำให้น้ำขึ้นน้ำลงได้ใช่ไหมก็เหมือนกับอารมณ์ที่มันอาจจะทำให้อารมณ์มันมีความอ่อนไหวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Magician เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงเซนส์สัมผัสได้เหมือนกับพระจันทร์นั่นหมายถึงว่า คุณมีเซนส์รับรู้ถึงกันและกันอ่ะเขานึกถึงคุณมากๆพลังงานเขาก็มาก่อกวนคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถรับรู้พลังงานนั้นได้เช่นเดียวกันมันเป็นความอ่อนไหวในจิตใจที่เซนส์สัมผัสเราสองคนสัมผัสได้ซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้นะความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยในใจของพวกคุณเนี่ยยังสามารถสื่อสารกันได้อยู่แม้ว่าความเป็นจริงของชีวิตนั้นนี่เลยค่ะมันเกิดการปิดกั้นการสื่อสารกันไปแล้วก็ตามนะ พวกคุณทั้งสองคนใช้เสียงดนตรีในการฮีลใจกันไหมคะหรือคุณทั้งสองคนอาจจะเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีเหมือนกัน ชอบฟังเสียงดนตรีเหมือนกันมีบทเพลงของเราให้กันและกันอะไรแบบนี้ในอดีตไหมบทเพลงบางบทเพลงเขาฟังแล้วเขาคิดถึงคุณนะเหมือนกับที่คุณฟังแล้วคุณก็นึกถึงเขาเช่นเดียวกันนะคะพลังงานในวันนี้ คุณอยู่ได้ค่ะด้วยตัวของคุณเองคุณไม่ได้อะไรกับเขาแล้วแต่เขานั้นเวลานี้เหมือนกับเขาคิดหนักคิดเยอะในเรื่องของคุณมากเพราะไพ่ของเขามันแสดงถึงการคิดเยอะคิดหนัก แล้วก็เครียดในฝั่งของเขานะแต่ของคุณนะค่อนข้างที่จะลอยลำแล้วพลังงานฝ้าของเขาอาจจะเป็นการที่เขานึกถึงคุณเยอะๆแล้วคุณไปจับความดิ่งของเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้คุณดิ่งร่วมกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะความสัมพันธ์นี้มันเป็นตัวที่บ่งบอกว่า ต้นเรื่องจริงๆมันคือตัวเขานั่นเองนะมุทะลุดุดันเป็นคนที่ชอบเอาชนะในความสัมพันธ์แล้วก็อีโก้สูงที่สุดใครพูดอะไรก็ไม่ฟังเลยนะคะสดายุมาขยายไพ่เทพพระอังคารอีกความหมายก็คือเขานั่นแหละเอาตัวไม่รอดจากความที่เย่อหยิ่งโอ้อวดของเขานั่นเองมันเลยทำให้เหมือนกับว่าเข้าสู่กระบวนการวาระกรรมเขาต้องรับเคราะห์กรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะเช่นมีความสัมพันธ์ดึงมาซ้อนก็พังไม่เป็นท่าไหมในทุกๆความสัมพันธ์ ด้านการงานความมักใหญ่ไฟสูงแล้วก็โอหังจนเกินไปนักอาจจะไปเผลอหมิ่นเกียรติใครไหมงานก็พังในลักษณะนั้นคือเสียหายหมดเลยในทุกๆด้านในอดีตนะคะแต่ตอนนี้เขากำลังจะฟื้นตัวอีกครั้งนะเขาต้องการก้าวข้ามผ่านปัญหาตรงนี้ในช่วงเวลานี้ แต่ก็เหมือนกับว่าก็ได้เห็นแหละว่าที่ผ่านมาใครคือคนที่ดีกับเขาที่สุดแบบนี้นะคะเพราะพลังงานของเขาในวันนี้เขาคิดถึงพลังงานฝ้าของเพื่อนมากๆนะเนี่ยหนูมุสิกะเกิดขึ้นอยากขอกลับมาในความสัมพันธ์ค่ะในหัวใจของเขานะถ้าเขาสื่อสารกับคุณได้อีกครั้งเขาอยากบอกเลยว่าเขาอยากขอโอกาสกับคุณอีกครั้งเขาอยากให้คุณน่ะให้การสนับสนุนเขาอีกครั้งอย่างเงี้ยคุณสามารถอภัยให้กับเขาได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนกับชีวิตของเขาว่าติดล็อกเหมือนกันนะเขาก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำอะไรต่างๆกับคุณในอดีตนะคะประมาณนี้ ตอนนี้ในสายตาที่เขามองคุณคือคุณเป็น The Empress เป็นเจ้าแม่แห่งจักรวาล เป็นคนที่เคยทนุถนอมเขา เคยดูแลเขา คุณอาจจะดูแลเขาเหมือนแม่ดูแลลูกในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยคือมีความเป็นห่วงเป็นใยนั่นเอง บางเคสบางคนอาจจะเป็นแม่ของลูกเขาก็ได้นะคะ หรือเป็นพ่อของลูกเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าในชีวิตเขาเขาผ่านคนมาเยอะนะ แต่ว่าคนที่เป็นหนึ่งเดียวในดวงใจของเขาเลยอะแล้วก็ไม่มีวันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแล้วที่สำคัญไม่เหมือนใครสักคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาแต่ดีกว่าทุกคนทั้งหมดนั่นคือคุณนะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ตามคุณได้ยังไงเป็นทั้ง The Empress ของเขา เป็นทั้ง The World ของเขานะคะใดๆก็ตามสิ่งไม่ดีที่เขาเคยทำในอดีต หรือลักษณะนิสัยที่มันเลวร้ายของเขา เขาจะกำจัดให้หมดสิ้นในทุกๆอย่างนะคะพอพระศิวะเกิดขึ้น มันจะเกิดการเคลียร์พลังงานสกปรกของเขาในอดีตทั้งหมดนะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่คาดหวังว่าจะกลับมาทวงคุณคืนนะพระอาทิตย์เกิดขึ้น สิ่งที่เขามองเขาไม่ปล่อยมือคุณหรอกค่ะ คุณเป็นทั้ง The Sun นะ แล้วก็คุณเป็นทั้ง The World แล้วคุณก็เป็นทั้ง The Empress ของเขา เขาอาจจะคิดช้าเกินไป เขาอาจจะเห็นค่าคุณในวันที่สายเกินไป แต่ใดๆก็ตามคนคนนี้จะกลับมาพยายามกับคุณอีกครั้งนะคะ เพราะเขาไม่สามารถอยู่ได้นะ ถ้าไม่มีคุณพลังงานในวันนี้ ยังไงเดี๋ยวคนคนนี้ก็จะเกิดการปรับตัวค่ะ แล้วก็จะเวียนเข้ามาหาคุณอีกครั้งนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle วันนี้กันนะคะว่าไพ่ Oracle น่ะจะสรุปว่ายังไงนะเวลานี้เขาค่อนข้างวุ่นวายกับชีวิตเขาค่ะ มีคนอยู่หลายคนในความสัมพันธ์เห็นไหม มันจะเหมือนกับไพ่ใบนี้เลยนะ ที่เขาดึงคนเข้ามาหลายคนในความสัมพันธ์ ไม่ได้แปลว่าคบชู้หรืออะไรนะเพื่อน แต่ว่าในที่นี้มันเป็นลักษณะเหมือนกับคนที่เริ่มจะคุยกันในเรื่องของงาน ประชุมงานกันไหม หา dealer งาน หา partner งานใหม่ๆหรือเปล่า ไปในเรื่องของการสร้างสรรค์งานของเขา หรือเขาอาจจะมีการเปลี่ยนงานก็ได้ค่ะนะ เวลานี้เขาค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายกับงานของเขามากๆเลยนะแต่สิ่งที่เขามองคุณคือคุณน่ะค่อนข้างสุขสบายแล้วในเวลานี้ เขาค่อนข้างที่จะ เรียกว่ายังไงอะ คือเขามองว่าคุณทำได้ยังไง เอางี้ดีกว่า คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างสุขสบายแบบอย่างที่จริงๆเขาขวนขวายมากๆ เขายังทำไม่ได้แบบคุณ อะไรแบบนี้ เพราะว่าคุณน่ะอยู่ได้อย่างสบายแล้ว คุณสามารถพักผ่อนได้อะไรได้ แต่เงินไหลทุกวัน แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับชีวิต เพราะว่ามันเหมือนกับคุณวางแผนชีวิตของคุณไว้ดี ชีวิตคุณอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้ว ถึงอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่คุณก็ดีที่สุดแล้วเท่าที่สายตาเขาจะมองเห็นอะไรแบบนี้ คือคุณอยู่ได้ แล้วคุณอยู่ได้อย่างมีคุณค่าด้วยอะค่ะนะ น้องฮารุ ค่ะ ต่อเลย เขาค่อนข้างกังวลนะคะ สิ่งที่เขากังวลน่ะ เขากังวลอยู่แค่เรื่องเดียวนะเพื่อนในใจอะ ก็คือเขากลัวคุณเนี่ยแหละ จะไม่ยอมรับเขา จะไม่มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์อีก หรือพูดง่ายๆคือเขากลัวคุณน่ะจะตัดความสัมพันธ์ของคุณน่ะออกจากเขานะ เพราะเขาไม่ได้อยากจะสูญเสียคุณไป ทุกอย่างนี้ตอนนี้มันปล่อยให้เป็น The Wheel of Fortune เกิดขึ้นคือโชคชะตานั่นเอง เขาคาดหวังว่าโชคชะตาจะช่วยเหลือเขา หากมีบุญสัมพันธ์ต่อกันก็เหมือนกับว่าเขาคาดหวังเลยอะว่าเขากับคุณนั้นจะได้กลับมาพบกัน จะได้กลับมารักกันอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่เขาคาดหวัง และเขาคาดหวังว่ามันจะต้องเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random วันนี้นะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจก็วางไว้ตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ